ครับ ฮะ เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังใจเย็นๆเราอยู่กันยาว <laughs> พร้อมแล้วใช่ไหมครับสปปสจ๋าคปทจ๋า กองทัพธรรมจ๋า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สิงห์ดำอานนท์ กิ่งแก้วครับประธานกลุ่มสปปสครับ
สวัสดีพี่น้อง ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันสปปสครับ พี่น้องคปท.แล้วก็ พี่น้องกองทัพธรรม ก็หมอเขียวก็น่าจะยังนั่งอยู่นะครับเมื่อกี้ น้องกิตบอกว่าพูดถึงบิ๊กโจ๊ก ผมคนหนึ่งที่ ขึ้นมาบ่นบิ๊กโจ๊กกับผบ.ตร.เกือบทุกวันนะครับ เพราะผลงานของผบ.ตร.ตั้งแต่ รัฐบาลเขาแต่งตั้งมา มาพร้อมๆกับรัฐบาลใช่ไหม พร้อมๆกับนายกรัฐมนตรี ผลงานไม่มีอะไรเลยนะครับ การปกป้องขบวนเสด็จผบ.ตร.คนนี้ ก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมว่าการที่ย้ายผบ.ตร.เข้าไปอยู่ในกลุ่ เป็นเหตุอันควรแล้วครับ ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยสมัยสามปเรืองอำนาจ ก็ภักดีจนหัวปักหัวปั๊ม นะครับ ผมได้ยินสนธิ ลิ้มทองกูลนะครับ พูดบอกว่าจิ้งจกเปลี่ยนสีนะครับ พอมารัฐบาลเพื่อไทยเรืองอำนาจ บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ก็พยายามที่จะประจบสพครับ ไม่พยายามที่จะประจบสพได้อย่างไร พวกเราคปท.ที่เรามาชุมนุมตั้งแต่วันที่ 12 มกราบิ๊กโจ๊กเดินเข้ามาใน ที่ชุมนุมของพวกเราเหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นห่วงเป็นใยประชาชนครับพี่น้องครับ พอหลังจาก ที่เราไปโรงพยาบาล ไปหาผบ.โรงพยาบาลตำรวจ บิ๊กโจ๊กก็อยู่ที่นั่นอีกครับพี่น้อง ทำคล้ายๆกับว่าเป็นห่วงเป็นใยพวกเราไปดูแลพี่น้องประชาชน ตามผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะครับ ก็ยังอยู่ตรงนั้นอีก แต่บิ๊กโจ๊กพลาดตรงที่ ทักษิณกำลังจะเดินทางไป เชียงใหม่ ไม่ใช่พลาดหรอก ทำให้พวกเราเนี่ยจับได้ใช่ไหม กำลังจะเดินทางวันที่10วันที่10ใช่ไหม วันที่14ใช่ไหมครับ ทักษิณชินวัตรเนี่ยไปไหว้ศาลหลักเมือง บิ๊กโจ๊กไปปรากฏตัวเลย บิ๊กโจ๊กเป็นห่วงเป็นใย นักโทษชายทักษิณชินวัตรเช่นกันครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็ ติดสอยห้อยตาม บินไปที่เชียงใหม่ ไปเป็นองครักษ์พิทักษ์นักโทษชายทักษิณชินวัตร ซึ่ง ผมมองแล้วว่า ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ตั้งแต่ผบ.ตร.ถึงรองผบ.ตร.สองคนนี้ ไม่อาจจะ พึ่งพาได้นะครับพี่น้องครับ ก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่า เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในทำเนียบรัฐบาลด้วยเหตุอันใด นะครับอาจจะเป็นการผลัดเปลี่ยนหรือเอามาเก็บไว้ก่อน ที่จะตั้งเป็นรัฐตำรวจแบบ ยุคที่เราโดนทั้งโดนยิงทั้งโดนแก๊สน้ำตาเมื่อ สมัยพันธมิตรหรือสมัยกปปส.นะครับพี่น้อง ไม่แน่ว่านักโทษชายทักษิณอาจจะรำคาญพวกเรา นะครับ ที่เรามาพูดความจริงอยู่ตรงนี้ทุกวัน วันหนึ่งวันใดนะครับ พวกนี้มันรำคาญขึ้นมา อาจจะ เกิดเหตุการณ์แบบ พันธมิตรหรือกปปส.อีกก็ได้ครับพี่น้องครับ ที่จริงผมตั้งใจจะมาพูดเรื่อง วันนี้พวกเรา ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันครับแล้วก็มีพี่น้องหลายๆท่านทั้งกองทัพธรรมนะครับแล้วก็ ประชาชน ไปร่วมกันรับเสด็จในหลวงพระราชินี ที่ท้อง บริเวณศาลหลักเมืองซึ่ง เป็นที่รับเสด็จของพวกเรา นั่นก็คือเป็นภารกิจของพวกเราอีกหนึ่งภารกิจเช่นกันครับพี่น้องที่เรามีภารกิจร่วมรับเสด็จ การแสดงความจงรักภักดีต่อ พระบรมวงศานุวงศ์ก็เป็นภารกิจของพวกเราเช่นกันครับพี่น้อง วันนี้นะครับ ในหลวงพระราชินีทรง เปลี่ยนเครื่องทรงใช่ไหมไปเปลี่ยนเครื่องทรงของ พระแก้วมรกตนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า นี่คือกำลังจะเริ่มต้นฤดูร้อนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งหลายๆท่าน น่าจะรู้แล้วล่ะนะครับเพราะว่า ตั้งแต่สมัยรัชกาลไหน ที่มีการเปลี่ยนเครื่องทรงทุกๆฤดูกาลนะครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับผม นั่งให้สัมภาษณ์ Boonniyom TV นะครับ ก็พี่เขาถามว่าสปปส.มาร่วมกับคปท.ได้อย่างไร นะครับ ซึ่งภารกิจของสปปส.คือการปกป้อง ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นะครับ มีพี่น้องท่านหนึ่งวันนี้บอกว่าท่านประธานครับ ผมไม่ได้มานะ เพราะว่า ผมเนี่ย ไม่เอาเรื่องการเมือง ผมปกป้องแต่สถาบันผมจะมารับแต่เสด็จ กับท่านประธาน ท่านประธานก็หมายถึงผม ผมบอกไม่เป็นไร นะครับก็อยากจะมารับเสด็จก็มา แต่บอกว่าเวทีนี้เวทีการเมือง ผมว่าไม่ใช่เวทีการเมืองใช่ไหมครับพี่น้อง เวทีนี้ หลายคนและบอกผมว่าเป็นเวทีการเมืองเขาไม่มายุ่งเรื่องการเมือง ก็เพราะว่า พวกเราคิดแต่เรื่องว่ายุ่งเรื่องการเมืองนี่แหละ เวทีของเราก็เลย ไม่มีหลายๆท่าน ที่ปรากฏ บอกว่าจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ตรงหน้าที่นี้นะครับ อยากจะเล่าให้อยากจะบอก ผ่านตรงนี้นะครับว่า ทักษิณชินวัตร ได้ โกงได้ทุจริต ต่อภาษีพี่น้องประชาชน ไปตั้งกี่ล้าน เป็นพันล้านใช่ไหม นะครับผมไม่รู้หรอกว่ากี่ล้านนะครับแต่ผมรู้ว่าเป็นผู้โกงผู้ทุจริต ต่อชาติ การโกงภาษีก็คือการโกงชาติ นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นผู้เสียหายทั้งหมดก็คือประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับพี่น้อง ทักษิณชินวัตรโกงชาติ ก็โกงภาษีของพี่น้องประชาชนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมาร่วมกัน ทวง ภาษีของเราคืน ใช่ไหมสปปส.ของเรายืนหยัดนะครับว่าปกป้องชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์เมื่อพระมหากษัตริย์ถูก พวกที่คิดจะล้มล้างพวกคิดจะล้มเจ้า เราก็ต้องออกมาปกป้องเช่นกันเพราะฉะนั้น เราควรที่จะต้องทำพร้อมๆกันไปนะครับพี่น้อง เวทีนี้ไม่ใช่เวทีการเมือง แม้ ว่าจะมีนักการเมือง ขึ้นมาบนเวทีบ้าง นั่นก็หมายถึงว่าพวกเขาอย่างเช่นหมอวรงค์ นะครับ พวกเขาเหล่านี้ก็เป็นผู้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แบบพวกเราเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ ผมเห็นนักการเมือง ที่ชักจูงพวกเรามา ปี6ปี56 57นะครับ ตั้งแต่สมัยไหนมา บอกว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกัน แต่ทุกวันนี้ เรายังไม่เห็นหัวนักการเมืองพวกนั้นเลยนะครับพี่น้อง ใช่ไหมครับ ทาง Boonniyom ก็ถามผมว่า ผมเนี่ยเป็นใคร นะครับ ท่านประธานคนเนี้ยคือเป็นใคร ผมก็บอกว่าผมเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละที่ รู้สึกเจ็บ ปวดแบบ ประชาชนทั่วไปที่โดน พวก ที่ตั้งคณะราษฎรขึ้นมาบอกว่ามาหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ผมก็เลยตั้งกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเพื่อตอบโต้ แล้วก็เพื่อปกป้องพระองค์ท่านนะครับ เขาถามว่า ทำมาตั้ง3 ปีแล้วเนี่ย ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหรอ ผมก็เลยตอบไปว่านะครับบอกว่า ตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกเรา พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ทรงเป็นจอมทัพกว่าจะสร้างบ้านแปลงเมืองมาได้เนี่ยมันยากเย็น ยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระองค์ครองราชย์มา70 ปีนะครับท่านต้องเหน็ดเหนื่อย ขนาดไหน เราไม่อาจจะ บรรยายได้ เราแค่ร้อน แค่นี้เราเหนื่อยแค่นี้เราจะต้องทนให้ได้นะครับพี่น้อง ทาง Boonniyom TV ก็ถามผมว่าแล้วจะอยู่อย่างไรนะครับในเมื่อเราเนี่ย ถามว่าเรามีท่อน้ำเลี้ยงไหม ก็เหมือนกับที่ตั้มพิชิตชัยมงคลเขาก็บอกว่า ท่อน้ำเลี้ยงของพวกเราก็คือพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ ยิ่งสปปสนะครับพวกเราเนี่ยอยู่กันแบบผมบอกว่าอยู่เวทีเนี้ยอยู่กันแบบอบอุ่น นะครับอยู่กันแบบครอบครัว อยู่กันแบบ พี่น้องนะครับ ก่อนหน้านี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งแบบร้อนๆผมนั่งอย่างไรก็ได้เพราะว่าผมถือว่าไม่ร้อน ถ้าเกิดว่ามีแสงแดดผมก็จะหลบเอา ต่อมามีกองทัพธรรมนะครับได้มา ปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่ วันนั้นผมก็เพิ่งจะทราบจากคุณใหม่นะครับว่า ท่านได้ไปซื้อร่มซื้อพัดลมมาบังแดด มาเป่าเพื่อให้ผมร่มเย็นอันนี้ผมต้องขอบคุณคุณใหม่จริงๆนะครับ ไอ้ที่เราความดีของคนนะครับเราก็จะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพูดให้พี่น้องได้รับทราบว่า เราอยู่ที่นี่เราอยู่กันด้วยพี่ด้วยน้อง เราไม่ต้องกลัวว่าจะขาดเสบียงนะครับเพราะว่าทางกองทัพธรรมเนี่ยผมทราบมาว่า เขามีไร่มีนาเป็นของตัวเองนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวอด เขาปลูกเอง ใช่ไหม เขาปลูกเองทำเองทำนาเองทำไร่เอง แล้วอย่างเงี้ยเราจะอยู่เป็นปีไม่ได้เหรอ ทาง Boonniyom ถามผมว่าแล้วเราจะสิ้นสุดการชุมนุมเมื่อไหร่อ่ะ นะครับ ผมก็บอกว่าการชุมนุมเนี่ย เรามีเป้าหมายก็คือ ก็อย่างกองทัพธรรมอย่างคปท.นะครับ อย่างสปปส.เราก็มีเป้าหมายของเราก็คือ วันใดวันหนึ่งที่ ศาลลงโทษพวกที่ช่วยเหลือ ทักษิณชินวัตรให้เข้าไปอยู่ในคุกนั่นหมายถึงเราต้องประกาศชัยชนะของพวกเรานะครับพี่น้องครับ แต่การทำความดีนั้นมันยากจริงๆนะครับมันต้องใช้เวลา การใช้ข้อกฎหมายก็เช่นกัน นะครับต้องใช้เวลาเป็นปี ต้องใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้น เราต้องอยู่ได้เป็นปีนะครับพี่น้อง เหมือนผมไปแจ้งความมาตรา112นะครับ พวกเราแจ้งความมาตรา112เนี่ยกับพวกสามกีบ บางคดีนะครับ3 ปีมาแล้ว ตั้งแต่ปี63ยังอยู่ในขั้นตอนของการ สืบพยานอยู่เลยครับเพราะฉะนั้น ยิ่งกับทักษิณชินวัตรเนี่ยผมว่ามันยากมากนะครับที่จะ เอามันเข้าคุกหรือ คนที่ช่วยเหลือทักษิณชินวัตร ที่จะศาลที่จะพิพากษาตัดสินหรือมีการสอบ มีการสืบพยานหลักฐาน น่าจะต้องใช้เวลาอีกนาน เพราะฉะนั้น ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เราจะอยู่ได้เป็นปีนะครับ พี่น้องจะไปกลัวอะไรอ่ะนะครับเรามีคอนโดกองทัพธรรมทำให้เราเสร็จหมดแล้ว ถ้าเราร้อนพัดลมมีทุกเต็นท์นะครับกองทัพธรรมจัดให้เราหมดแล้ว เดี๋ยวถึงฤดูหน้าฤดูฝน เราจะไปกลัวอะไรเรามีคอนโดอยู่ใช่ไหมน้ำไม่ท่วมเราแน่ เดี๋ยวถ้าน้ำท่วมผมว่ากทมไม่ต้องมาช่วยพวกเราหรอกกองทัพธรรมนี่แหละก็จะเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำเองเลยนะครับ ครับ ทักทายพี่น้องพอสมควรนะครับผมพูดไม่เยอะ เพราะว่าผลงาน ที่ผ่านมาเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมกันต่อสู้กับกองทัพธรรมร่วมกันต่อสู้กับคปท.สปส.ของพวกเราก็ยังยืนหยัดเมื่อกี้ผมถามพี่น้อง สมาชิกสปส.แล้วเราจะร่วมต่อสู้กับ พี่น้องคปท.และกองทัพธรรมไหมพี่น้องบอกว่าต่อสู้ไหมร่วมไหม ถอยไหมไม่ถอยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ